ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดอร่อย มาพร้อมกับสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงหมูพริกขี้หนูกันค่ะ เริ่มด้วยใส่ข่า ผิวมะกรูด ตะไคร้ รากผักชี กระเทียม หอมแดง พริกไทยป่น พริกขี้หนูเขียว พริกชี้ฟ้าเขียว และพริกชี้ฟ้าเหลืองลงในโถปั่น เติมกะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะ 200 มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งกระป๋อง ปิดฝา ปั่นจนละเอียดค่ะ อุ่นกระทะพอร้อน ใส่น้ำมันพืช พอร้อน เติมเครื่องแกงที่ปั่นไว้ลงผัดจนมีกลิ่นหอม เติมกะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะส่วนที่เหลือ ตามด้วยเนื้อหมูผัดจนสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บ จากนั้นใส่วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม พริกขี้หนูสวน ใบมะกรูด และใบโหระพา ต้มจนเดือดจึงยกลงค่ะ ตักแกงหมูพริกขี้หนูใส่ภาชนะ แต่งด้วยโหระพา พร้อมรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ